ในอดีตก่อนจะมีโรงเรียนเราเรียนเขียนอ่านกันอย่างไร เท่าที่นึกออกน่าจะเป็นวัด แต่นั่นก็เป็นเด็กชาย และถ้าเป็นเด็กหญิงล่ะ เคยได้ยินมาว่าเด็กหญิง ไม่มีโอกาสจะได้เล่าเรียนเขียนอ่านเว้นแต่จะฝึกเรียนเขียนอ่านในครอบครัวกันเอง เมื่อการศึกษาระบบโรงเรียนเกิดขึ้นในสังคมไทย เป็นโอกาสที่เด็กหญิงได้เล่าเรียนเขียนอ่าน นอกเหนือจากการฝึกฝนงานบ้านการครัว การฝีมือเย็บปักถักร้อย ซึ่งเป็นความรู้สำหรับการครองเรือน ในเมืองไทยโรงเรียนสำหรับเด็กชายเกิดขึ้นก่อนสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ทรงสนับสนุนการศึกษาสตรีในระบบโรงเรียน ทรงส่งเสริมกิจการโรงเรียนกุลสตรีวังหลัง พระราชทานเงินแก่โรงเรียนสุนันทาลัยต่อมาคือโรงเรียนราชินี แก่กระทรวงธรรมการเพื่อเป็นทุนการศึกษานักเรียน กระทรวงได้ตั้งเป็นราชรางวัลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชเทวี สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าพระราชทานเงินบำรุงโรงเรียนหลายแห่งทั้งในพระนครและภูมิภาคทรงร่วมกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร สร้างโรงเรียนราชินีบนและทรงวางรากฐานการบริหารจัดการโดยตั้งราชินีมูลนิธิสร้างโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดสระบุรีพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนสหายหญิง พระราชทานพระราชินูปถัมภ์กับโรงเรียนหลายแห่งเช่นโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์ โรงเรียนวิเวกวายุพัฒน์พระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังพระราชทานตำหนักของสมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร และที่ดินตำบลบ้านแป้ง อำเภอบางปะอินพระนครศรีอยุธยาแก่โรงเรียนประชาบาลวัดบ้านแป้งพระราชทานชื่อว่า โรงเรียนเจ้าฟ้าสร้าง ด้วยสายพระเนตรกว้างไกลทรงเกรงว่าเด็กผู้หญิงจะเรียนแต่หนังสือขาดความรู้ด้านการบ้านการเรือน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา มีพระราโชวาทว่าจงอย่าเรียนแต่หนังสือ ให้เรียนทั้งการเย็บปักถักร้อยและการบ้านการเรือนตลอดจนสุขวิทยาเพื่อพยาบาลครอบครัวและผู้อื่นได้ด้วย ทรงเล็งเห็นโอกาสที่สตรีจะได้พัฒนาอาชีพ ทรงวางรากฐานการศึกษาในสายวิชาชีพเช่น พยาบาล พระราชทานทุนแก่นักเรียนเข้าศึกษาวิชาพยาบาล พระราชทานทุนแก่นักเรียนพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ เพื่อนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์แก่ผู้อื่นและแก่ประเทศชาติ เราจะร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า และชื่นชมผลแห่งพระราชกรณียกิจที่งอกงามและอย่างรากลึกในสังคมไทยกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ